สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุดรธานีร่วมกับกรมพละศึกษาและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีจัดการประกวดดนตรีพื้นบ้านวงโปงลางชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในงานมหกรรมภูมิปัญญานันทนาการท้องถิ่นอีสานประจำปี 2566 ซึ่งจัดขึ้นที่ห้องอุดรธานีฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุดรธานี โดยมีนายอารัญบุญชัยปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานเปิดงานค่ะ มีดร.นิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์อธิบดีกรมพละศึกษานางบำเพ็ญพรสุริยกมลท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุดรธานีพร้อมหัวหน้าส่วนราชการและวงโปงลางที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศเข้าร่วมงาน ในโอกาสนี้ค่ะนางคณิตางรัตนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้มอบหมายให้กรมพละศึกษาเริ่มจัดประกวดดนตรีพื้นบ้านวงโปงลางมาตั้งแต่ปี 2549 เพื่อสนองนโยบายรัฐบาลที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ในทุกมิติและได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานถ้วยรางวัลสำหรับวงชนะเลิศตั้งแต่ปี 2553 เป็นต้นมาค่ะ และงานนี้นะคะได้ดร.ชวีวรรณพันธุหรือคุณแม่ชวีวรรณดำเนินศิลปินแห่งชาติด้านศิลปะการแสดงหมอลำนายฉลาดส่งเสริมหรือปอฉลาดน้อยศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหมอลำพร้อมผู้ทรงคุณวุฒิด้านศิลปะดนตรีพื้นบ้านมาร่วมเป็นคณะกรรมการ ตัดสินโดยมีวงโปงลางที่ผ่านเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศจำนวน 13 วงจากทั้งภาคอีสานค่ะเข้าร่วมชิงชัยเพื่อคว้าถ้วยรางวัลพระราชทานในครั้งนี้
ความเป็นไทยโลกสาโอ้ยหนอ ศิลปาชีพนั้นสรรสร้างอย่างมา แม่น้ำลิงลำบำเพ็ญ